อยากจะได้เงินล้านแน่แค่เป็นแอร์โฮสเตสของสายการบิน Bangkok Airways กลับมาอีกแล้วนะคะกับการเจาะลึกของสายการบินนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยครูฝ้ายจะมาเจาะลึก process การสัมภาษณ์ของสายการบิน Bangkok Airways แบบละเอียดเลยนะคะ ว่าการสัมภาษณ์รอบเดือนตุลาคมปี 2024 นั้นเป็นอย่างไรนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะได้เงินล้านแน่แค่เป็นแอร์โฮสเตสของสายการบิน Bangkok Airways เนี่ยต้องฟังคลิปนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสายการบิน Bangkok Airways คือหนึ่งในสายการบินที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าตาม Skytrax ที่เขา rank ลำดับให้เขาบอกว่าของ Bangkok Airways เนี่ยแซงโค้งของสายการบินแห่งชาติอีกด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นเท่ากับว่าเป็นสายการบินที่ดีที่สุดในประเทศไทย และที่สำคัญสายการบิน Bangkok Airways เป็นสายการบินที่จ่ายดีที่สุดในบรรดาในไทยทั้งหมดนะ นั่นหมายความว่าบางครั้งเนี่ยเราสามารถได้รายได้ไปจนถึงแตะแสนเลยก็ได้ทั้งที่เป็นสายการบินในประเทศค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยลูกศิษย์ครูฝ้ายเคยบอกว่าเคยได้แสนกว่าบาทเคยได้แสนหนึ่งฉะนั้นเงินล้านอ่ะมันเป็นสิ่งที่ง่ายมาก ถ้าเกิดว่าคุณอยู่สายการบินนี้ทำงานปีเดียวก็ได้แล้วไหมทีนี้เรามาดูในเรื่องของขั้นตอนการสมัครล่าสุดกัน เห็นเขาบอกกันว่าเฮ้ยล่าสุดเนี้ยแอบยากอะเธอ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีกรรมการเยอะขนาดนี้มาก่อน ปกติแล้วเนี่ยการสัมภาษณ์ในรอบ final เนี่ยก็จะมีกรรมการประมาณ 4 คน 3 คนประมาณนี้เนาะก็คือยังไงก็ตามไม่เกิน 5 คน แต่สำหรับรอบนี้นะเขามีท่านประธานมานั่งตรงกลางเลยนะคะ ที่แบบนั่งทำท่าอย่างเงี้ยแล้วก็มองอย่างเดียวนะแล้วก็ไม่ถามอะไรเลย และมีด้านซ้ายและด้านขวาที่เป็นกรรมการรวมแล้วทั้งหมด 10 คน ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โห 10 คนน่ะต่อเราคนเดียวอ่ะถามว่ากดดันไหมกดดันมากนะคืออันนี้รอบ final นะอะแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างทางเนี่ยก่อนที่จะเข้ามา final นั้นเนี่ยคุณจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างเนาะอันดับแรกสุดเลยเนี่ยก็ต้องเริ่มจากการสมัครออนไลน์ก่อนนะก็คือไม่ได้แปลว่าทุกคนจะสามารถไปสัมภาษณ์ได้ เพราะว่าคุณจะต้องสมัครออนไลน์ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเรียกไปในวัน assessment day นะคะ ซึ่งในวัน assessment day ของเขาเนี่ยอันดับแรกก็จะเริ่มจากการ pre-screen ก่อนเลย อันดับแรกทุกคนจะต้องเริ่มต้นจากการตรวจเอกสาร ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงก่อนถึงจะสามารถที่จะเข้าไป pre-screen ได้ เราทุกคนรู้ไหมว่าสายการบินนี้เป็นสายการบินที่ค่อนข้าง strict กับเรื่องของ BMI มาก คือ BMI เกินไปจุดหนึ่งก็ไม่ได้เกินไม่ได้เลย ในขณะที่ BMI ไม่ถึง ใช่ค่ะ ไม่ถึงก็ไม่ได้เลยเช่นกันนะคะสำหรับส่วนสูงเนี่ยเขาเอาที่ผู้หญิงส่วนสูง 160 นะ มีบางคนเนี่ย 159 ไปเนี่ยก็ไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ เป๊ะกับเรื่องของส่วนสูงน้ำหนักแล้วก็ BMI นะ ทีนี้ถ้าใครที่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้นะ ก็จะเข้าไป pre-screen ด่านแรกเนาะซึ่งในการ pre-screen ด่านแรกเนี่ยก็คือเป็นการสัมภาษณ์เป็นการคุยกันกับกรรมการ มีการแนะนำตัวเองภาษาไทยนะ มีการ ถามเกี่ยวกับเรื่อง internship งานของเราที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีการถามอีกว่าทำไมถึงอยากร่วมงานกับสายการบินของเรา เอาเป็นว่าเหมือนกับว่าเป็นการพูดคุยกับกรรมการอะว่าเราเป็นคนยังไง ซึ่งตรงเนี้ยค่ะก็เขาก็ค่อนข้างถามเยอะเหมือนกันนะ เพื่อที่จะดูว่า บุคลิกเราเป็นยังไง สไตล์มันตรงกับที่เขาต้องการหรือเปล่า ทัศนคติเป็นยังไงบ้าง คือ Bangkok Airways เนี่ยเป็นสายการบินที่ค่อนข้างที่จะมีธีมเป็นของตัวเองนะว่าลูกเรือหรือว่าสจ๊วตแอร์โฮสเตสเนี่ยจะต้องเป็นหน้าตาประมาณไหน เขามีธีมของเขาอยู่แล้วชัดเจนมาก แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาคือสายการบินที่ค่อนข้างชอบคนที่โปรไฟล์ดีด้วย ดังนั้นถ้าใครที่มีโปรไฟล์ที่ดีเรียนมาอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยค่อนข้างที่จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษเลยนะคะ นอกเหนือจากการที่แบบเขาพูดคุยกับเราแล้วนะ เขายังมีการให้เราเดินให้ดูด้วยนะ เขาให้เราเดินให้ดูเพื่อที่จะดูว่าสไตล์การเดินของเราเป็นแบบไหน หลังจากนั้นเขามีการให้เราอะเดินมาหาเขาเพื่อที่จะมีการเช็คผิว เขาซีเรียสกับเรื่องของผิว เขาดูผิวอย่างละเอียดมาก ดูผิวคอ ดูผิวหน้า ดูผิวที่แขนนะคะ แล้วก็เขาก็ถามคำถามที่แบบค่อนข้าง advance อยู่นะ คือมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่ว่าแนะนำตัวหรือว่าทำไมอยากจะเป็นแอร์นะ แต่มันรวมไปถึงว่าน้องเนี่ยจะต้องรู้ด้วยว่าเออทักษะที่ผ่านมาที่น้องมีเนี่ยน้องสามารถนำทักษะทั้งหมดเนี่ยมาต่อยอดในการเป็นแอร์อย่างไรได้บ้าง ทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในด่านของการ pre-screen process เรื่องของการอ่านเนี่ยมาให้เราได้อ่านด้วยนะคะ ก็คือการอ่าน PA บนเครื่องบินนั่นเองนะ ก็จะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็มีทั้งภาษาอังกฤษ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องสามารถฝึกซ้อมได้ น้อง search ได้เลยนะว่า PA บนเครื่องบินมีอะไรบ้าง แล้วก็ฝึกซ้อมพูดไปเพื่อที่จะแบบรู้ว่าจังหวะจะโคนในการพูดเป็นแบบไหน หรือว่าการออกเสียงคำศัพท์บางคำที่เป็นทับศัพท์บนเครื่องบินน่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่า aisle อย่างเงี้ยทางเดินเนี่ยหลายคนก็จะพูดว่า aisle ใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยถ้าเขาได้ยินก็จะดูไม่ professional ละ ฉะนั้นการออกเสียงเนี่ยจะต้องออกเสียงอย่างถูกต้อง และรวมถึงเขาดูเราว่าตอนเราพูดเนี่ยเราแบบมีบุคลิกที่ดีหรือเปล่า ฉะนั้นแนะนำว่าถ้าการอ่าน PA นะคะ น้องก็จะต้องมีการสบตากับกรรมการเป็นระยะระยะด้วย ไม่ใช่ว่าแบบก้มหน้าก้มตาอ่านอย่างเดียวโดยที่ไม่แคร์บุคลิกตัวเองเลย และเชื่อไหมว่าในด่านแรกสุดเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่การที่เราเข้าไป pre-screen แล้วก็อ่าน PA นะ แต่มันรวมถึงวันนั้นเลยอ่ะจะต้องทำกลุ่มด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ long day assessment เลย คือน้องจะต้องฝึกทำ group discussion ซึ่งในกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่นี่เป็นสายการบินที่ทำกรุ๊ปนานมากทุกคน คือปกติเนี่ยแต่ละสายการบินก็จะทำกรุ๊ปอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 15 นาทีใช่ปะแต่ของ Bangkok Airways เนี่ยเป็นสายการบินเดียวที่ทำกรุ๊ปถึง 40 นาที แล้วเธอคิดดูว่า มี candidate 8 คนนั่งล้อมกันเป็นวงกลมนะคะ กรรมการเนี่ยเขาก็จะให้ topic มานะบางแล้วหลัง เขาให้ topic มา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาให้เรา discuss กับ topic ที่เราได้ ซึ่งกรรมการเขาก็จะนั่งฟังเราว่า ระหว่างที่เราคุยกับเพื่อนทำงานเป็นกลุ่มกับเพื่อนเนี่ยเราเป็นคนอย่างไรบ้างเนาะ ทีนี้ในการทำกลุ่มเนี่ยทุกอย่างเนี่ยต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้มีความสามารถด้านการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษที่ดีเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้นะคะ แล้วก็กรรมการเขาดูว่า คือเราเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถในการทำงานเป็นทีมอย่างไร เราได้แคร์เพื่อนร่วมงานเราอย่างไรบ้าง หรือว่าเราอยากจะโดดเด่นคนเดียวหรือเปล่า ณจุดนี้ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เขาเอามาพิจารณาด้วยเช่นกัน ในกลุ่มหนึ่ง8คนเนี่ยคนผ่านน้อยมากนะ คือแบบไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำที่สามารถผ่านเข้าไปรอบ final ได้ ดังนั้น คนที่ได้ไปเนี่ยนับว่าต้องเตรียมตัวมาอย่างดีมากเลยทีเดียวอะถึงสามารถผ่านตรงนี้ไปได้ครูฝ้ายจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าใน group discussion topic ของ Bangkok Airways นั้นเนี่ยยกตัวอย่างอย่างไรบ้างค่ะก็จะมีอยู่โจทย์หนึ่งนะ กรรมการเขาบอกว่าลองให้จัดทริปซิว่า ถ้าคุณอยากจะจัด one day trip ให้กับชาวต่างชาติเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยในกลุ่มของคุณเนี่ยจะแนะนำชาวต่างชาติคนนี้ให้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างใช่ไหมอันนี้น้องกับเพื่อนน้องก็ต้องแบบมีการพูดคุยร่วมกัน เพื่อที่จะดูว่ากลุ่มเราเนี่ยมีความเห็นไปในทิศทางไหน ซึ่งกลุ่มเนี้ยจริงอยู่ว่าเมื่อกี้ที่ครูฝ้ายบอกว่าเน้นภาษาอังกฤษ แต่ว่าอันเนี้ยอยากจะบอกว่าขึ้นอยู่กับแต่ละกรรมการเลย คือบางกรรมการเนี่ยก็ให้พูดภาษาอังกฤษ แต่ในขณะที่กรรมการบางคนน่ะให้พูดภาษาไทย ฉะนั้น สำหรับสายการบินนี้นะ ไม่ว่าจะรอบไหนก็ตามนะ จะต้องเตรียมการสัมภาษณ์ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ เรารู้เปล่าทุกคน คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนทำกรุ๊ปเนี่ยเขาก็มีการตรวจ grooming ก่อน มีการยิ้มให้เห็นฟัน เขาดูฟันแต่ละคนว่าฟันเป็นยังไง เขาดูผิวหน้าแต่ละคนแบบละเอียดมาก แล้วเขาก็หันหลังให้ดูผม เพื่อที่จะดูว่าผมของเราเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากนั้นมีการถ่ายรูปเราด้วยนะ เธอก่อนจะทำกรุ๊ปอะฉะนั้นค่อนข้างเอาเป็นว่าทุกคนต้อง keep grooming อย่างดีมาก คือใครหน้ามันเนี่ยต้องเตรียมพร้อมซับมันด้วยนะ อย่าแบบปล่อยให้ตัวเองหน้ามัน process ที่เนี่ยค่อนข้างรอนานเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตอนแรกสุดเนี่ยที่น้องมีสิทธิ์ไป pre screen ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยน้องก็ต้องรอฟังผลก่อน เขาก็จะประกาศผลหลังจากที่น้องเนี่ยไป pre screen เสร็จแล้วประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ทีนี้พอประกาศผลเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการสัมภาษณ์เดี่ยวใช่ไหมหลังจากที่เราทำ assessment day ไปแล้ว เชื่อไหมว่าตั้งแต่ประกาศอะว่ามีใครได้บ้างเนี่ยน้องจะต้องรออีกนานมาก let's say ว่ารอประมาณเกือบ 3 อาทิตย์เลยอะถึงจะได้ไปสัมภาษณ์เดี่ยวนะ ฉะนั้น คือเขาไม่ได้แบบ process ติดติดกันเหมือนสายการบินอื่นนะอันตรงนี้ต้องรอนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้พอเวลาที่แบบว่าน้องอ่ะผ่าน group discussion ไปแล้วเนี่ย น้องก็จะต้องไปสัมภาษณ์รอบ final ละ แล้วรอบ final แหละเป็นรอบที่แบบใช้เวลานานมากทุกคน บางคนเนี่ยสัมภาษณ์ถึง 1 ชั่วโมง ในขณะที่บางคนสัมประมาณ 30 นาทีเนาะ จริงๆ ก็น่าจะเป็นที่รู้กันไหมว่า ถ้าเกิดคุยนานก็แปลว่าน่าจะชอบหรือเปล่า หรือว่าคุยน้อยแปลว่าไม่ชอบหรือเปล่า จริงๆ อันเนี้ยไม่ใช่นะ ทุกคนคิดผิด คือมันไม่ได้อยู่ที่ว่าระยะเวลานานแค่ไหน แต่แค่จะบอกไว้เลยว่าเธอเตรียมใจไว้เลย เพราะว่าเขาจะสัมภาษณ์เธอได้จนถึง 1 ชั่วโมงเลยทีเดียวสำหรับแค่คนคนเดียวเนาะ แต่ว่าลูกศิษย์ครูฝ้ายบอกว่าส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 40-50 นาที ก็นานมากนะ ทีเนี้ยแหละด่านเนี้ยแหละ ที่บอกว่ามีกรรมการอะถึง 10 คนเลยแล้วที่สำคัญอันนี้คือจุด peak มาก การสัมภาษณ์เนี่ยมันมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษถูกต้องไหม แต่เขาอะให้ทุกคนเนี่ยเดินลากกระเป๋าอยู่ต่อหน้าเก้าอี้กรรมการ ซึ่งห้องก็ไม่ได้ใหญ่มาก ก็คือเดินวนไปวนมา และที่สำคัญทุกคนทุกคนจะต้องเดินไปด้วย และตอบคำถามกรรมการไปด้วย คือเขาจะดูว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่แบบมี skill อย่างไรบ้างสมมติว่าเดินไปคุยไปจะเป็นยังไง ดังนั้น สติก็ต้องมา การเดินก็ต้องสวย การตอบคำถามก็ต้องได้อุ้ยตายละคือเป็นอะไรที่แบบท้าทายแล้วก็challenge มากเลยเนาะเออแต่เนี่ยแหละก็คือเป็นการสัมภาษณ์ของ Bangkok Airways ซึ่งกรรมการอ่ะถามแบบยิงรัวคือแบบ10คนใช่ป่ะ พูดเหมือนเห็นภาพเลย 10 คนใช่ป่ะ คนนี้ถาม คนซ้ายสุดถาม เดี๋ยวคนนี้ถาม เดี๋ยวคนนั้นถาม แต่เธอเข้าใจป่ะ อีเวนต์จะมี 10 คนอะแต่ว่าเวลาเธอตอบคำถามเนี่ย เธอก็ต้องมองหน้ากรรมการทุกคน ฉะนั้นเดินไปตอบคำถามไป ตัวก็ต้องตรง ขาก็ต้องสวย หน้าก็ต้องยิ้ม มองก็ต้องมอง การตอบคำถามก็ต้องได้ อะไรอย่างเงี้ย จุดเนี้ยแหละครูฝ้ายก็เลยรู้สึกว่ามัน challenge มาก ๆ เลยนะคะ แล้วทีเนี้ยคำถามก็จะเป็นคำถามทั่วไปตามเรซูเม่เลย คือเอาเป็นว่าสำหรับน้องคนไหนอะที่แบบจะสมัครแอร์เนี่ย สิ่งสำคัญ trick ที่จะบอกเลยก็คือว่า CV ที่เราทำเนี่ยเราต้องรู้จริงเรื่องของ CV ของเรา บางคนแบบเหมือนกับไปจ้างทำ CV หรือแม้ในขณะที่บางคนไปก๊อปคนอื่นมา ฉะนั้นถ้าเขาถามอะไรนั้น น้องจะต้องตอบได้ แล้วควรจะต้องเป็น CV ที่ real ด้วยไม่ได้ make ขึ้นมา เพราะว่าเขาถามเจาะลึกจริง ๆ นะ ดังนั้นคำถามทั่วไปเลยตาม CV นะคะเขามีการให้ทดลองอ่านด้วยในบางคนนะ บางคนก็จะมีการทดลองอ่านภาษาไทย ทดลองอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยประมาณ 4-5 บรรทัด เพื่อที่จะดูว่าการอ่านเป็นแบบไหนอีก ซึ่งจริงเนี่ยมีการอ่านไปแล้ว แต่final ก็โดนอีกรอบหนึ่งนะ หรือ สมมุติว่าคุณเป็นเซลล์ใช่ป่ะ เฮ้ย แล้วคุณจะเอาประสบการณ์เซลล์เนี่ยมาต่อยอดในการเป็นแอร์อย่างไร คือเขาก็ถามคุณแบบรัวๆมาก ดังนั้นครูฝ้ายเชื่อว่าถ้าเราอ่ะเป็นคนหนึ่งที่เตรียมคำตอบมาอย่างดีแล้วเนี่ย น่าจะสามารถไม่ช็อตไมค์อ่ะ สามารถตอบได้อย่างเป็นธรรมชาติ ดังนั้นตรงเนี้ยเราสามารถเตรียมไว้ก่อนได้ หลักๆเลยก็คือว่าเราต้องขายตัวเองให้ได้นะคะ สายการบินนี้ชอบคนแบบไหน จริงๆจะบอกว่าเขาอ่ะครูคิดว่าเขาชอบคนสวยและเก่ง หล่อและเก่งคำว่าเก่งก็คือมีไหวพริบอะเธอก็คือแบบไปถึงปุ๊บทำงานได้จริงอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่ง แล้วก็ มีความเฉลียวฉลาดในการตอบระดับหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญคือยังคงแฝงไปด้วยความที่แบบดูมีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็เหมือนกับเคารพผู้ใหญ่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เขา concern มากๆ ว่าน้องเข้าไปเนี่ยต้องทำตัวเป็นน้ำไม่เต็มแก้วอะที่จะแบบพร้อมรับคำแนะนำจากเขาได้อะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เขาชอบนะคะ เรื่องของหน้าตาอันนี้บอกได้เลยว่าเขาค่อนข้างคัดคนที่หน้าตาดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ค่อนข้างคัดเรื่องของผิวด้วย ฉะนั้นเตรียมพร้อมเรื่องผิวไปให้ดีนิดนึง ผู้หญิงก็ต้อง grooming เป๊ะมากๆ ผู้ชายก็ต้องดูสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ เอาเป็นว่าทั้งหมด 30 คนนะคะที่เขารับ สายการบินนี้เป็นสายการบินที่แบบไม่ได้รับเยอะ จะรับทีนึงก็ประมาณแบบเนี่ย maximum ก็ 30 แล้ว ฉะนั้นบางรอบเนี่ย10 กว่าคนด้วยซ้ำดังนั้นคนที่ได้ไปยอมรับเลยว่าเก่งจริงและโชคดีจริงๆด้วยนะก็ที่ว่าโชคดีที่ครูฝ้ายบอกก็คือ นอกเหนือจากแบบใครๆก็แย่งกันอยากจะอยู่สายการบินนี้เนาะด้วยความที่แบบยูนิฟอร์มสวย แล้วก็ได้อยู่ไทยใช่ไหมแล้วก็ได้รายได้ดี อย่างที่บอกแหละก็คือเราสามารถไปได้จนถึงแบบแสน หรือบางครั้งนะก็จะมีแสนกว่านะ แต่ว่า average ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณแบบ 90,000 ถึงแสน และนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าได้เงินล้านแน่แค่เป็นแอร์บางกอกเห็นไหมคะ น้องสามารถได้เงินล้านได้ง่ายมากๆเลย เด็กจบใหม่ก็สามารถมาได้เลยนะ ฉะนั้นมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาตัวเอง แล้วก็สมัครจนกว่าตัวเองจะได้เลยค่ะ